พูดกันถึงภัยแล้งครับคุณผู้ชมต้องไปดูกันอีกหนึ่งตัวมาตรวัดที่จะบอกเราว่าภัยแล้งรุนแรงขนาดไหน ก็คือน้ำในเขื่อนคุณอาชวิน
ครับ
ลองไปดูภาพมุมสูงกันนะครับทางภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน หรือว่าเขื่อนแม่งัดนะครับอย่างที่คุณเห็นอยู่ก็คือเป็นอุทยานแห่งชาติศรีล้านนาบนลำน้ำแม่งัดนะครับสาขาแม่น้ำปิงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเขื่อนนี้ปกติถามว่าจะมีความจุเท่าไหร่ความจุจะอยู่ประมาณ 265 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับที่เห็นมีปริมาณน้ำตอนนี้เหลือเพียง 55 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นครับคุณผู้ชมใช้งานได้จริง 12% เท่านั้นของปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ ขณะเดียวกันครับชลประทานเชียงใหม่ก็ต้องพยายามระบายน้ำจากเขื่อนแม่งัดลงสู่แม่น้ำปิงเพื่อการอุปโภคบริโภคและก็รักษาระบบนิเวศสัปดาห์ละประมาณ1รอบรอบหนึ่งก็จะระบายประมาณ 1.7 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งตามแผนนี้จะสามารถบริหารจัดการน้ำที่มีอยู่ได้ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
ครับตอนนี้เองหลายพื้นที่ก็กำลังได้รับผลกระทบกับภาวะภัยแล้งนะครับดังนั้นก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับภาครัฐช่วยแล้วภาคเอกชนเองก็ต้องร่วมมือกันด้วยนะครับ